ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม MINI COOPER นะครับ เป็น Cooper S นะครับ ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวชุดลำโพงตรงรุ่นนะครับ เป็นของ FOCAL นะครับ เป็นลำโพง 3 ทางติดตั้งแทนตัวลำโพง HARMAN KARDON เดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ครับลำโพงที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ จะเป็น FOCAL นะครับ รุ่น PS 165 F3 นะครับ เป็นลำโพง 3 ทางนะครับ ที่สามารถติดตั้งเข้าไปตรงรุ่นเลยสำหรับตัว MINI ตัวนี้นะครับ วูฟเฟอร์ขนาด 6 นิ้วนะครับ ลงเข้าไปในบล็อกเดิมได้เลยลำโพง Made in France แท้ๆนะครับ นี่นะครับลำโพง 3 นิ้วครึ่งนะครับ เข้าเบ้าตรงบล็อกใช้รูน็อตเดิมนะครับ France เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัว tweeter นะครับ เข้าเบ้าของบล็อก HARMAN KARDON ได้เลยนะครับลำโพงจะเป็นชุดนี้นะครับ Made in France แท้ๆนะครับ ตัว PS 165 F3 แล้วก็ตัวลำโพงเดิมเนี่ยนะครับ เสื่อมสภาพมานะครับ ตัวนี้ กดไม่ได้นะครับ กดไม่ลงจะเห็นว่าฟองน้ำขอบเนี่ย ไม่ทำหน้าที่ละ นี่นะครับ แล้วก็ลำโพงเดิมต่างๆ ไซส์ทุกอย่างก็จะเป็นไซส์เดิมของเขาเนี่ยนะครับ ลงได้พอดีเป๊ะครับหลังจากที่เราติดตั้งตัวชุดลำโพงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแผงทุกอย่างประกอบเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นกรวยลำโพงสีน้ำตาลนะครับ ก็ดูคลาสสิกกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับเจ้าตัว MINI Cooper นะครับ R56 คันนี้นะครับ หลังจากติดตั้งตัวชุดลำโพง FOCAL เข้าไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ